ข้อ 11 นะคะ ข้อใดมีลักษณะเป็นกลโกงหนี้นอกระบบ ข้อกอไก่ กู้เงินโดยทำสัญญาจองจำ ข้อขอไข่ คิดอัตราดอกเบี้ย 3% ต่อวัน ข้อคอควาย ให้เซ็นสัญญาที่มีข้อความครบถ้วนครบสมบูรณ์ ข้ององู สัญญาระบุจำนวนเงินต้น และอัตราดอกเบี้ยที่ชัดเจน เนาะ กลโกงในการเป็นหนี้นอกระบบนะคะ ก็คือสังเกตง่ายๆเลยก็คือ 1 มีการใช้ตัวเลขน้อย เพื่อเป็นจูงใจเนาะ ข้อ 2 ก็คือให้เซ็นสัญญาที่ไม่ได้กรอกตัวเลข เราไม่รู้ว่ายอดเงินเท่าไหร่ เขาสามารถที่จะไปใส่เองได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ข้อ 3 ก็คือไม่ให้ลูกหนี้นะคะ อ่านเอกสาร เนาะ ต้องเซ็นอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นกลโกงเหมือนกันเนาะ ข้อ 4 บีบให้เซ็นสัญญาเงินกู้เกินจริง ข้อ 5 ทำสัญญา ขายฝากแทนสัญญาจำนอง ข้อ 6 หลีกเลี่ยงให้กู้โดยตรง ข้อ 7 ทวงหนี้โหด อันนี้คือลักษณะการ กลโกงหนี้นอกระบบเนาะ เรามาดูกันดีกว่า ข้อใดมีลักษณะนะคะ ข้อกอไก่ กู้เงินโดยทำสัญญาจองจำ ไม่ใช่เนาะ อันนี้คือทำถูกนะคะ ตามสัญญาเนาะ ข้อขอไข่คิดอัตราดอกเบี้ย 3% ต่อวัน 3% ต่อวัน สาว จริงๆแล้วมันต้องต่อปีเนาะ อัตราดอกเบี้ยตามกฎหมายกำหนดนะคะ การที่เรากู้หนี้ยืมสินจากนอกระบบนะคะ ก็คือ 15% ต่อปีเนาะ แต่เนี่ยเขาก็คือให้ตัวเลขน้อยๆนะคะ เพื่อเป็นแรงจูงใจว่า เอ๊ะ ได้แค่ 3% ต่อวัน เราอาจจะไม่ได้ดูวันไง เอ๊ะ 3% ต่อปีหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วไม่ใช่เนาะ ถ้าสมมุติว่า 3% ต่อวัน 3 แต่คิดเป็นปีอย่างนี้ใช่ไหม เป็นปี ปีนึงอ่ะ มี 365 วัน ดอกเบี้ยต่อวันคือ 3% คูณไปสิ ใช่ไหม ก็ได้เท่าไหร่ล่ะ ประมาณ 1080% ต่อปี โหดนะ ถ้าสมมติว่ากู้เงินมา 10,000 บาท ดอกเบี้ยก็เป็นแสนนะคะ นักศึกษา ดังนั้นเราต้องสังเกตดีๆนะคะ ตรวจเช็คเอกสารให้ครบถ้วนเนาะ ข้อคอควายเซ็นสัญญาที่มีข้อความครบถ้วนสมบูรณ์ ข้ององู สัญญาระบุจำนวนเงินต้นและดอกเบี้ยอัตราดอกเบี้ยที่ชัดเจนเนาะ อันนี้คือเป็นสัญญานะคะ สัญญา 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 เช็คให้ถูกต้องเนาะ ดังนั้นข้อขอไข่นะคะ คือกลโกงหนี้นอกระบบนะคะ ข้อขอไข่ คิดอัตราดอกเบี้ย 3% ต่อวันนะคะ